ไม่จำเป็นต้องรู้จักคนเยอะ ไม่จำเป็นต้องขายสินค้า เพียงคุณใช้พลังทวีคูณของตัวเลขให้เป็น คุณก็จะสามารถสร้างองค์กรได้อย่างมหาศาล และมีรายได้แบบ Passive Income ได้ไม่ยากอย่างไร มาหาคำตอบกันได้ในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ สวัสดีค่ะครูผิงสาริณีโชตินะคะ คลิปวิดีโอนี้ครูผิงจะมาพูดถึงพลังทวีคูณของตัวเลข ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเครื่องทุ่นแรง ที่จะทำให้เรามีโอกาสสร้างรายได้แบบ Passive Income หยุดทำได้ แต่รายได้ไม่หยุดมีอิสรภาพทางด้านการเงิน เวลา สุขภาพ ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เราต้องการเป็นเจ้าของชีวิตตัวเองได้อย่างแท้จริง แต่เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนค่ะว่าในการทำการตลาดเครือข่ายคุณไม่จำเป็นที่จะต้องสปอนเซอร์คนทั้งโลก หรือต้องรู้จักคนเยอะๆ จึงจะสามารถมีโอกาสสร้างรายได้แบบ Passive Income หรือมีรายได้มหาศาล เพียงคุณมาทำความเข้าใจการอุปถัมภ์คนจริงจังเพียงไม่กี่คน สอนในสิ่งที่คุณทำเป็นให้กับเขา ชั้นสู่ชั้น ส่งต่อความสำเร็จแบบนี้ไปเรื่อยๆ โดยใช้กฎพลังทวีคูณของตัวเลข ซึ่งครูผิงจะมาอธิบายให้ฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ที่จะทำให้คุณมีโอกาสสร้างรายได้แบบ Passive Income หรือสร้างองค์กรได้อย่างมหาศาลได้ไม่ยากในการทำการตลาดเครือข่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขนี้กันก่อนค่ะ นี่คือตัวเลขจากการที่เราเริ่มอุปถัมภ์2คนที่จริงจังเข้ามาในองค์กร แต่เดี๋ยวเรามาดูการทวีคูณก่อนค่ะ การทวีคูณคือการเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า ซึ่งเปรียบเสมือนการอุปถัมภ์นั่นเอง การอุปถัมภ์คืออะไร การอุปถัมภ์ก็คือการที่เราสอนใครคนหนึ่งให้รู้ถึงวิธีการทำในสิ่งที่เราทำอยู่ นอกจากสอนเพื่อสร้างแล้ว ก็ยังต้องสอนเพื่อสอนต่ออีกด้วย เพื่อที่ตัวเขาจะสามารถสร้างธุรกิจด้วยตัวเขาเองได้นั่นเอง แต่ถ้าหากว่าท่านใดอยากรู้ลึกมากยิ่งขึ้นนะคะครูผิงแนะนำให้ไปดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ที่ชื่อว่า ถ้าการตลาดเครือข่ายให้เงินเวลาสุขภาพได้ คุณอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าการตลาดเครือข่ายที่แท้จริงเป็นอย่างไร ลองคิดดูนะคะว่า คนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักจะมีสัก2คนบนโลกนี้ไหม ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเหมือนกันกับเราจริงๆ ถ้ามีเราก็สามารถสร้างรายได้มหาศาลในการทำการตลาดเครือข่ายได้แล้วล่ะค่ะ เพียงคุณอุปถัมภ์2คน และคุณสอน2คนนี้ให้อุปถัมภ์2คนเข้ามา นั่นจะทำให้เกิดอีก4คนขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากนั้นคุณก็สอน2คนของคุณให้รู้ว่าจะสอน4คนนั้นอย่างไร เพื่อที่4คนนั้นจะอุปถัมภ์อีกคนละ2คน ตอนนี้คุณมีจำนวนคนเพิ่มอีก8คนแล้วค่ะ ทำลึกลงไปอีก1ชั้น คุณก็จะมีองค์กรเกิดขึ้นถึง16คน แต่หากคุณเพิ่มการอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก1คน เท่ากับว่าคุณอุปถัมภ์คน 3 คนเข้ามา แล้วคุณก็สอน 3 คนนี้ให้ไปอุปถัมภ์เพิ่มอีก 3 คน นั่นจะทำให้เกิด 9 คน หลังจากนั้นคุณก็สอน 3 คนของคุณให้รู้ว่าจะสอน 9 คนนั้นอย่างไร เพื่อที่ 9 คนนั้นจะอุปถัมภ์อีกคนละ 3 คน ตอนนี้คุณมีองค์กรเพิ่มขึ้น 27 คน ทำลึกลงไปอีก1ชั้นค่ะ คุณก็จะมีอีก 81 คนเข้ามา คุณเห็นความแตกต่างของตัวเลขนี้ไหมคะ จากการที่ทุกๆคนอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นเพียงคนละ1คน แต่ทำให้คุณมีคนในองค์กรเกิดขึ้นจาก 16 คนเป็น 81 คน ซึ่งแตกต่างกันถึง 65 คนเลยทีเดียว เพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้น ลองมาดูตัวเลขนี้กันค่ะ หากคุณลองอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นไปอีก 4 คนเข้ามาล่ะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น หากคุณอุปถัมภ์เพิ่มอีก 2 คน เท่ากับว่าคุณอุปถัมภ์4 คนเข้ามา และสอนพวกเขาให้อุปถัมภ์อีกคนละ 4 คน หลังจากนั้นคุณก็สอน 4 คนของคุณให้สอน 16 คนของพวกเขา ให้อุปถัมภ์อีกคนละ 4 คน คุณก็จะได้อีก 64 คนเข้ามาในองค์กร ทำลึกลงไปอีก1ชั้นค่ะ คุณก็จะมีองค์กรเพิ่มขึ้น 256 คน มาถึงตอนนี้คนในองค์กรของคุณเพิ่มจาก 16 คนเป็น 256 คน ซึ่งแตกต่างกันถึง 240 คนเลย จากการที่ทุกคนอุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก 2 คนเท่านั้นเองค่ะ และหากคุณอุปถัมภ์5 คน คุณจะเห็นความมหัศจรรย์ของตัวเลข ซึ่งแตกต่างกันอย่างน่าทึ่งเลยทีเดียวค่ะ 5คูณ5เท่ากับ 25 25คูณ5 125 ใช่ไหมคะ และ 125คูณ5เท่ากับ 625 และนี่ก็คือจำนวนคนที่จะเกิดขึ้นในองค์กรของคุณค่ะ จากการที่ทุกๆคนเพียงแค่อุปถัมภ์เพิ่มขึ้นอีก 3 คนเท่านั้นเอง ชั้นนี้เราก็จะมีองค์กรจาก 16 คนเป็น 625 คน นี่ก็คือจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นจากการอุปถัมภ์คนเพิ่มเป็น 5 คน การอุปถัมภ์คน 5 คนเข้ามาในองค์กรอาจจะไม่ใช่เรื่องยาก แต่การที่จะเจอคนจริงจัง 5 คน คุณอาจจะต้องอุปถัมภ์10 คน 20 คน 30 คน หรือ 50 คน แต่ถ้าคุณเข้าใจระบบสู่วันเวลาอิสระแล้วก็นะ มันจะทำให้คุณค้นพบ 5 คนจริงจังได้ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ และนี่ยังไม่นับรวมกับคนที่ยังไม่จริงจังที่แค่เข้ามาเป็นผู้ซื้อสินค้าอีกด้วยนะคะ หากคน 780 คนของคุณมีเพื่อน 2 คน 3 คน 4 คนหรือ 5 คนล่ะ หรือสมมุติพวกเขามีลูกค้าคนละ 10 คน ซึ่งอาจเป็นเพื่อนๆ ญาติพี่น้อง นั่นทำให้เกิดลูกค้ามากถึง 7,800 คน และบวกคนจริงจังอีก 780 คน นั่นแสดงว่าเราก็มีองค์กรถึง 8,580 คนเลยทีเดียว ถ้าคน 8,580 คน สมมุติว่าเขาซื้อสินค้าทุกเดือน อย่างน้อยเดือนละ 100 บาท คุณจะมียอดซื้อสินค้าในองค์กร 858,000 บาทเลยทีเดียวนะ ลองคิดดูสิคะว่า ถ้าคน 8,580 คนบวกกับคนจำนวนหนึ่งที่ไม่จริงจัง แต่เป็นเพียงผู้ซื้อสินค้า ถ้าคนเหล่านี้ซื้อซ้ำในทุกๆเดือน จะสามารถสร้างกำไรมหาศาลและมั่นคงให้เราได้ขนาดไหน และนี่ก็คือวิธีการทำเงินมหาศาล โดยใช้กฎพลังทวีคูณของตัวเลข เราไม่จำเป็นต้องขายสินค้า เราไม่จำเป็นต้องรู้จักคนเยอะๆ เพียงทั้งหมดนี้เกิดจากการที่เราทำงานกับคนจริงจังเพียง 5 คนเท่านั้นเอง ทุกๆคนเพียงแค่ซื้อกินซื้อใช้สินค้าที่เขาต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว เพียงเปลี่ยนกิจวัตรให้มาเป็นกิจการ เพราะยอดธุรกิจที่เข้าขั้นประสบความสำเร็จ ก็เกิดจากการที่สร้างองค์กรที่ดีมาตั้งแต่ต้นค่ะ เพียงเท่านี้คุณก็จะสามารถทำเงินได้อย่างมหาศาล และมีโอกาสสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้ไม่ยากในการทำการตลาดเครือข่ายค่ะ แต่การขายเก่งไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะคะ แต่มีบางอย่างนะคะที่สุดยอดนักขายมองข้ามไป ถ้าไม่เข้าใจเรื่องนี้เนี่ยเขาก็ไม่สามารถที่จะสร้างองค์กรได้อย่างมหาศาล หรือสร้างรายได้แบบ Passive Income ได้เลยโปรดติดตามตอนต่อไปที่เราจะมาทำความเข้าใจกันให้อย่างลึกซึ้งนะคะ กับ EP ที่ 3 อวสานเซลแมน หรืออาการล้มเหลวของนักขายที่จะไม่ทำให้คุณตกหลุมพราง ในการสร้างองค์กรอย่างไรก็ไม่มีวันโตได้อย่างมหาศาลได้เลย ห้ามพลาดเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ครูผิงเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและเจอกันใหม่ใน EP หน้า คิดเป็นเห็นทางคิดต่างยิ่งสร้างโอกาสสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ